สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะนี่อยู่ที่ The Unique at รวมโชคนะคะ คอนโด Luxury Condo นะคะ ใจกลางสี่แยกรวมโชคเลย ห้องนี้นะคะอยู่ชั้น ห้า ค่ะ เป็นห้องหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำขนาด ห้าสิบ ตารางเมตรนะคะ เข้ามาก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นตู้รองเท้าค่ะหรือว่าตู้ใส่ของตามอเนกประสงค์ได้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นโต๊ะทานอาหารค่ะ ตกแต่ง built-in มาเรียบร้อยนะคะ แล้วก็กระจกตรงนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องครัวนะคะ จะมีหูดูดควันเตาไฟฟ้าเป็นของเตก้าค่ะ และไมโครเวฟตรงนี้เป็นของซัมซุงค่ะ แล้วก็ตู้เย็นสองชั้นของซัมซุงเช่นเดียวกันค่ะ จะมีการตกแต่ง built-in ไฟอะไรให้เรียบร้อยนะคะ อ่าแล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของล็อบบี้นะคะ ก็จะมีโซฟานะคะ เป็น sofa bed ตัว L ค่ะ และจะมีทีวีให้หนึ่งเครื่องนะคะ เป็นของซัมซุงค่ะ แล้วก็ชั้นวางทีวี ชั้นวางของกรอบรูปนะคะ และด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นห้องซักล้างค่ะ มีเครื่องซักผ้าให้เรียบร้อยหนึ่งเครื่องนะคะ ห้องนี้นะคะจะมีแอร์ด้วยกันทั้งหมดสองตัวค่ะ คือที่ห้องนั่งเล่นกับห้องนอนนะคะ เป็นของซัมซุงทั้งสองเครื่องเลยค่ะ ในส่วนของห้องนอนนะคะโหเขาตกแต่งจัดเป็นสัดส่วนน่ารักน่าอยู่มากๆเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นชั้นวางทีวีค่ะ เราสามารถทีวีมาวางหรือว่าจะเอาเป็นโน้ตบุ๊กแท็บเล็ตมาวางได้นะคะ ชั้นวางของแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นเตียง king size ค่ะ ขนาด หก ฟุตด้วยกันนะคะ และห้องเนี่ยเขาจะมีผ้าม่านค่ะ ผ้าม่านแบบนี้คือปิดก็คือห้องทึบเลยนะคะสำหรับใครที่ต้องการนอนพักผ่อนตอนกลางวันอยู่ห้องแบบไม่อยากไม่อยากได้แสงก็คือห้องนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะ วิวนะคะจะเป็นวิวฝั่งถนนนะคะ เห็นสี่แยกรวมโชคเห็นวิวภูเขาด้วยค่ะ ท่านผู้ชมคะและด้านหลังจากนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนแต่งตัวค่ะ จะมีตู้เสื้อผ้าเขา built-in มาให้เรียบร้อยนะคะ และห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำจะแยกเป็นโซนเปียกโซนแห้งค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีเป็นโถสุขภัณฑ์เครื่องสุขภัณฑ์นะคะ และห้องน้ำของยูนิคอนโดเขาจะเป็นชักโครกระบบอัตโนมัติทั้งหมดค่ะ แต่ด้านขวามือนะคะก็จะเป็นอ่างอาบน้ำค่ะ แล้วก็มีที่ที่ปิดกั้นแบบนี้เรียบร้อยนะคะ และห้องอาบน้ำนะคะก็จะมี rain shower ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ประตูปิดแบบนี้นะคะ ระบบสุญญากาศค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะ ราคาปล่อยเช่าอยู่ที่เดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ราคายังคุยกันได้อีกนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเจนนี่มาได้ที่เบอร์โทรแล้วก็ contact ตามข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ คอนโดแห่งนี้นะคะ ใกล้กับรวมโชคพลาซ่า รวมโชคมอลล์ โลตัส แล้วก็เดินทางไปเซ็นทรัลเฟสติวัลเพียงแค่ ห้าถึงสิบ นาทีเท่านั้นค่ะ และคอนโดแห่งนี้นะคะ ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ ทั้งฟิตเนส สระว่ายน้ำ ซาวน่า แล้วก็มีรปภรักษาความปลอดภัยถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ คลิปหน้าเจนนี่จะพาท่านผู้ชมชมบ้านหรือว่าคอนโดที่ไหนฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย